คนที่ฆ่าตัวตาย จะไปเกิดเป็นเปรต กินหนอนในกองขยะทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนที่ฆ่าตัวตายได้เนี่ย มันต้องเป็นคน เป็นต้องมีจิตที่คิดอะไรไม่ได้แล้วคือมันจนจนปัญญาจนความคิดคือมันคิดอะไรไม่ออกนั่นเอง มันทุกข์สุดขีด คนที่ถูกกักตัวจากโควิดโดดตึกตายเนี่ยเขาไม่ได้ศึกษากรรมฐานมาก่อนนะมันเกิดความเครียดไงโอ้เครียดคิดอะไรไม่ออกหรือเราจะเป็นอันนั้นก็ยิ่งฟังข่าวดูข่าวว่าโควิดเมื่อเป็นแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็ยิ่งเครียดเข้าไปอีก ยิ่งบอกว่าโควิดเนี่ยตอนเนี้ยมันลักษณะคล้าย เอช ไอ วี แหละทีนี้เอาละยิ่งยุ่งใหญ่คนที่เข้าไปในปอดแล้วคนที่หายแล้วโอกาสเป็นอีกเนี่ยมันเป็นไปได้เพราะภูมิมันถูกทำลาย ก็เครียดสิคิดมากสิถ้างั้นกูจะอยู่เลยดีกว่าคนที่จะฆ่าตัวตายได้จิตต้องปิดนะปัญญาปิด ปิดสนิทเลยจึงจะสามารถฆ่าตัวเองตายได้นั่นเองดังนั้นเวลาตายปั๊บจิตก็จะไปเป็นเปรตทันทีเลยทุกข์มังงาราปิดสนิทก็เลยต้องเป็นเปรตแผ่บุญอะไรให้ก็ไม่ได้รับเพราะว่าช่วงสุดท้ายของจิตวิญญาณดับเนี่ยสำคัญมากดังนั้นคนที่ฆ่าตัวตายจะเป็นเปรตกินหนอนในกองขยะหรือก็ อยู่ตรงนั้นที่ตัวเองตายนั่นแหละจะได้รับบุญก็ต่อเมื่อว่าผู้นั่งสมาธิได้ฌานสี่จึงจะทะลวงดวงจิตที่มืดบอดนั้นได้อันนี้คือ สาเหตุเหตุผลหรือผลที่ได้รับจากการฆ่าตัวตาย การสวดมนต์ก็เหมือนได้ กินแต่ข้าว ก็ได้คาร์โบไฮเดรตแต่สมาธินั้นเป็นโปรตีนเป็นแร่ธาตุอาหาร ทำให้เจริญเติบโตทางด้านกระดูกทางด้านด้านร่างกาย